สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้เกียร์ช่องที่นำเสนอข่าวสารรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดรถยนต์ไฟฟ้ารถสปอร์ตและนวัตกรรมยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก หากคุณเป็นคนที่รักในรถยนต์อย่าลืมกดติดตามออโต้เกียร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ 2025 Chevrolet Malibu รถยนต์ซีดานขนาดกลางรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Chevrolet ที่ได้รับการปรับโฉมและพัฒนาให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น เพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่ในยุคใหม่ ที่มองหาความลงตัวระหว่างดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยี รูปลักษณ์ภายนอกของ 2025 Chevrolet Malibu มาในแนวทางที่ดูโฉบเฉี่ยวและมีความทันสมัยมากขึ้น เส้นสายบนตัวถังถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงและไหลลื่น กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมลวดลายโครเมียมที่โดดเด่น ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เพรียวบางเชื่อมต่อกับกระจังหน้าได้อย่างลงตัว ไฟท้ายแบบเลดทรงเรียวยาวเพิ่มความสปอร์ตให้กับด้านท้าย ตัวรถมีลักษณะลาดเอียงเล็กน้อยในสไตล์สปอร์ตซีดานเพื่อเสริมบุคลิกความปราดเปรียว มิติตัวถังของ Chevrolet Malibu รุ่นปี 2025 มีความยาวประมาณ 4,922 มิลลิเมตร กว้าง 1,854 มิลลิเมตร และสูง 1,462 มิลลิเมตร พร้อมฐานล้อยาว 2,830 มิลลิเมตร ช่วยให้ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง และยังคงความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทั้งตอนหน้าและตอนหลัง นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงอากาศพลศาสตร์ของตัวรถเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันและลดเสียงรบกวนขณะขับขี่ ในส่วนของขุมพลัง 2025 Chevrolet Malibu ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร 4 สูบที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 163 แรงม้าและแรงบิดสูงสุด 249 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตรที่มีกำลังสูงสุดประมาณ 250 แรงม้าและแรงบิด 353 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดสำหรับผู้ที่ต้องการพละกำลังมากขึ้น ระบบช่วงล่างของ Malibu ใหม่ได้รับการจูนใหม่เพื่อเพิ่มทั้งความสบายและความมั่นคงในการขับขี่ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็นแบบ multi-link ช่วยให้ตัวรถสามารถควบคุมได้ดีเยี่ยมในทุกสภาพถนน ในขณะที่พวงมาลัยไฟฟ้าได้รับการปรับจูนให้มีน้ำหนักที่แม่นยำยิ่งขึ้น ห้องโดยสารของ 2025 Chevrolet Malibu ได้รับการออกแบบใหม่ให้หรูหราและล้ำสมัยมากขึ้น วัสดุภายในใช้วัสดุเกรดพรีเมียมทั้งบริเวณแผงคอนโซลกลาง แผงประตูและเบาะนั่งหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 11 นิ้วรองรับระบบ Chevrolet Infotainment 4 รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบนำทาง Navigation พร้อมการอัปเดตแบบ OTA และการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน 4G LTE Wi-Fi Hotspot นอกจากนี้ยังติดตั้งหน้าปัดดิจิทัลขนาด 8 นิ้วที่สามารถปรับการแสดงผลได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นเบาะและระบายอากาศ เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวาง และพับได้แบบเศษ 60 ส่วน 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose พร้อมลำโพงรอบคันเพื่อสร้างประสบการณ์ฟังเพลงที่ยอดเยี่ยม ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Chevrolet Malibu ใหม่ติดตั้งระบบ Chevy Safety Assist เป็นมาตรฐานซึ่งรวมถึงระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมระบบช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนการจราจร ขณะถอยหลังระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองภาพรอบทิศทางนอกจากนี้ยังมีระบบเซ็นเซอร์ช่วยจอดด้านหน้าและหลังเพื่อความสะดวกในการจอดในที่แคบ ด้านการขับขี่ Chevrolet Malibu 2025 ให้ความรู้สึกนุ่มนวลและเงียบสงบ เครื่องยนต์เทอร์โบ 1.5 ลิตรตอบสนองได้ดีในรอบเครื่องยนต์ต่ำถึงกลาง เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและทางไกล ขณะที่รุ่นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ให้พละกำลังที่แรงขึ้นตอบโจทย์การขับขี่แบบสปอร์ตได้เป็นอย่างดี อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับรุ่น 2.0 ลิตร อยู่ที่ประมาณ 6.1 วินาที ในด้านการประหยัดน้ำมัน Chevrolet เคลมว่า Malibu 2025 รุ่นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร จะมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนรุ่น 2.0 ลิตร อยู่ที่ประมาณ 11-12 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าค่อนข้างประหยัดสำหรับรถในกลุ่มเดียวกัน ดีไซน์ที่หรูหราเทคโนโลยีที่ครบครันสมรรถนะที่ดีเยี่ยมและความปลอดภัยที่เหนือชั้นทำให้ 2025 Chevrolet Malibu เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ซีดานขนาดกลางที่มีความสมดุลระหว่างความสปอร์ตและการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 27,000 ดอลลาร์ หรือราว 970,000 บาทไทย ยังไม่รวมภาษีนำเข้า ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่องรีวิวและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆ และเทคโนโลยียานยนต์สุดล้ำจากพวกเราที่ออโต้เกียร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชม